ตอนนี้ เป็นช่วงจังหวะที่ดีงามมากนะครับ ลูกชายกำลังนอนอยู่ เป็นเวลา 5 โมงจะครึ่งแล้ว ส่วนภรรยาเพิ่งขับรถออกไปทำธุระ ที่ธนาคาร ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ สำคัญอย่างยิ่งกับชีวิต พ่อบ้านนะครับ พ่อบ้านเลโก้นะครับ ก็คือ จะ ทำการแกะกล่อง unbox สินค้า ของเลโก้ที่สั่งมาจากงาน จาก ไลฟ์ ขายของเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ก็มีการผลัดการจัดส่งเนื่องจากสถานการณ์ การจัดส่งที่ล่าช้าขึ้น แต่วันนี้มาแล้วและมา ครบ 2 กล่องแล้ว ก็จะทำการเช็คดูนะครับว่าสินค้าที่สั่งมาครบ ไหม ซึ่งไฮไลท์ก็คือ LEGO Lamborghini ไปดูครับ ตอนนี้สินค้าผมเอามา ไว้ ตรงบริเวณที่จอดรถภายในบ้านนะครับ นี่นะครับ กล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่มาก แล้วก็อีกอันนึงกล่องเล็ก กล่องใหญ่ก็คือชุด Lamborghini นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าชุดที่สั่งมีอะไรบ้าง ก็มีของแถมด้วย เจ๋งมาก เป็นชุดเรือใบ แล้วก็มีซองโพลีแบ็กให้1ซอง ส่วนไอ้กล่องเล็กก็เป็นชุดทออ้วนอะชุดทอตอนกินเบียร์ น่าจะนึกออก เดี๋ยวยังไงไปแกะดูเลยนะครับว่าสินค้าที่สั่งโอเคไหม สภาพ ดีหรือเปล่า มีบุบ มีกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสินค้าไฮไลท์จริงๆนะครับ แพงมาก แพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อมาแล้วเลโก้ คลิปนี้ไม่น่าจะให้ภรรยาได้เห็นนะครับ เดี๋ยวยังไง ตามไปดูเลยครับ ยกไปแกะก่อน เดี๋ยวยังไงเรา เริ่มจากกล่องเล็กก่อนเลยนะครับ กล่องเล็กมาสภาพกล่องดูนะครับ ดูสภาพกล่อง สภาพกล่องค่อนข้างที่จะยับเยินนิดนึงนะครับ เป็นกล่องของทางบริษัท DKSH นะครับ ตัวแทนจัดจำหน่ายเลโก้อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ก็ ภายในกล่องก็มีการใส่ กระดาษมาให้นะครับ เป็นการกันกระแทกให้ในระดับหนึ่ง นี่ครับ อ๋อ แสดงว่า อันนี้เป็นของแถมแยกมานะครับ แยกมา อันนี้เป็นของแถมแยกมาก่อน ยังไม่ใช่ตัว ชุดทอ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีใบเสร็จให้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เห็นมีการระบุ หมายเลขสมาชิกไว้ในใบเสร็จนะครับ ว่าตอนนี้มีแต้มเท่าไหร่ ทั้งๆที่ตอนที่ไลฟ์ก็บอกกำชับให้แล้วนะครับว่า ให้ระบุเบอร์โทรศัพท์ชื่อไปเพื่อจะทำการบันทึกข้อมูลของการสะสมแต้ม แต่ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ใบเสร็จ สินค้าอันนี้ เป็นของแถม ตอนที่สั่งซื้อชุด Lamborghini มานะครับ ก็โอเค ได้ของแถมแล้ว เดี๋ยวไปดูของจริงกันครับ Lamborghini Lego กล่องใหญ่มาก สภาพกล่อง มี บุบมา1จุดนะครับ นี่นะครับ บุบมา1จุด เราถ่ายวิดีโอ record ไปเลยนะครับ ด้านข้างโอเคนะครับ ด้านนี้ก็มี บุบมา1จุดเหมือนกัน อ้าว ด้านข้างนี้ก็บุบมาอีก1จุดนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูนะครับว่า สุดท้ายแล้วสินค้าในกล่องจะบุบไหม ไอ้ยะ นี่ครับ เอา อึ๊บ ใหญ่เต็มกล่องจริงๆ ก็ มีรอยบุบบ้าง อ๋อไม่ใช่รอยบุบครับ เป็นรอย ดีไซน์ของกล่องเขา ไม่บุบนะครับ ไม่บุบ โอ้ย กล่องขาด ไอ้ยา นี่นะครับ Lamborghini Sián เซียน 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 กล่องเขียวปีเลยครับ นี่นะครับ ให้ดู เป็นชุด โอเค ก็คือซื้อ LEGO Lamborghini กล่องนี้นะครับ ก็จะได้เป็นสินค้าของแถม ชุดเรือใบ แล้วก็พร้อมตัว Lambo ที่เป็นโพลีซองเนี่ยครับ เป็นโพลีเล็กๆ อีกหนึ่งอัน หนักนะเนี่ยหนักมาก โอ้ ก็ ถือว่าผ่านไปแล้ว1ชุดใหญ่ ไฮไลท์ของการสั่งซื้อครั้งนี้นะครับส่วนชุดทอน่าจะ ตามมาไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับ หลังจากที่ทางเลโก้ แจ้งไว้ว่าจะเริ่มจัดส่งวันที่ 7 วันนี้วันที่ถ่ายทำก็คือวันที่ 9 นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 2 วันแล้ว ถึงได้ชุดนี้มา แล้วก็เพื่อนๆในเพจ ที่อยู่ใน เพื่อนๆ กลุ่มในเพจ Facebook ก็เริ่มทยอยได้กันแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัว LEGO Lamborghini ประมาณนี้ครับ รีบไปหาที่เก็บก่อน เพราะว่า อันตรายจริงๆครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าชุดนั้นมาแล้วก็ทำรีวิวปกติได้เพราะว่าเป็นกองเล็กไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเคไปแล้วโต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ